น้ำผึ้งป่าแท้ออกจากป่ามาใหม่ๆนะคะ นะคะ สดๆเลย ปีนี้น้ำผึ้ง ก็จะเขียมๆหน่อยเนาะ แต่ก็จงมั่นใจว่าหวิงหวิงคัดกรอง ของดีมีคุณภาพส่งต่อให้ลูกค้านะคะ การจะซื้อน้ำผึ้งค่ะ แนะนำเลยเนาะว่าต้องรู้แหล่งที่มา วิธีการหาวิธีการคัดกรองนะคะ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ ต้นทุนของน้ำผึ้งมันก็ถ้าถ้าหลักร้อยก็เตรียมตัวค่ะ น้ำตาลมันแพงเนาะ แต่ถ้า สามร้อยขึ้นไปแล้วนะคะ ของแท้แน่นอน มั่นใจได้จ้ะ ไม่ต้องกลัว เรื่องของผึ้งอะค่ะ หวิงก็จะมีความรู้ตรงนี้เนาะ ถ้าลูกค้ามีปัญหาเรื่องใดก็ทักมาถามได้นะคะ ที่แน่ๆ สรรหาของดีมีคุณภาพส่งต่อให้แน่นอนค่ะ เราจะไม่ซื้อของใคร ถ้าไม่ใช่ทีมงานของเราเนาะ แล้วไม่ได้เห็นกับตาของหวิงหวิง หวิงก็ไม่รับของใครค่ะ ในหนึ่งขวด ขวดแก้วอะเรามั่นใจได้ยังไงว่ามีอะไรอยู่ข้างใน ที่สำคัญคือเรื่องของความสะอาดนะ แนะนำได้แค่นี้ จะดีกว่าไหมถ้ามีหวิงหวิงเป็นคนการันตี เป็นคนคัดกรองทุกเรื่องราวให้ลูกค้าว่าโอเคสินค้าตัวนี้ มันคุณภาพ ราคาอาจจะสูงขึ้นมาหน่อยแต่ มั่นใจได้เลยค่ะว่า คัดกรองสรรหาแต่ของดีมีคุณภาพส่งต่อให้ลูกค้านะคะ ดูสี สีของน้ำผึ้งสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้มี น้ำผึ้งเป็นขวดแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำผึ้งในรวงรัง ที่ใครต้องการคงเห็นความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ เอ่อ เกสรผึ้งเนาะ ทุกอย่างเกี่ยวกับผึ้ง ทักมาหาหวิงหวิงได้เลยค่ะ เราพร้อมสรรหาของดีๆ ส่งต่อให้ลูกค้านะคะ